ไปก่อนดี
คือใช่คือตื่นเต้นมากแล้วก็คือ งานที่อันเนี้ยที่ผมทำมาเนี่ย จะออกมาดีแน่ๆเพราะว่า จากจากเวลาที่เราทำงานเราจะรู้เราตั้งใจทำมากๆซึ่งถ้าเราตั้งใจทำแบบแม็กว่ามันน่าจะออกมาดีแล้วแม็กคิดว่ามันต้องสนุกแน่ๆชัวร์ๆเพราะแม็กดูแล้วหนึ่งตอน
ใช่
ไม่คุณดูแค่หนึ่งเบรกจ้ะ
ได้เด็ก
<laughs> ครับใช่หนึ่งเบรก
แล้วเราไม่ใช่แค่พี่แม็กที่ตั้งใจนะครับน้องนัทก็ตั้งใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็ต้องออกมาดีมากๆแหละเพราะแบบเราทั้งคู่แบบตั้งใจกันมากๆเลยแล้วก็พี่ชีวินกับพี่ก้าพี่ปอนชอยทุกคนก็แบบตั้งใจสุดๆนะครับทุกคนอยากให้ทุกคนมาแบบ
โดนด่าไม่ไหว
ตามจริงนะ
ใช่
นะนะนะ
เอางี้ไหนเราแบบ
มานะ
เรา เราเราเรา spoil หน่อยว่าเบรกเราได้ดูแล้วหนึ่งเบรกมันเป็นยังไงบ้าง
ก็
ดี
บอกเลยว่า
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 <laughs> บอกเลยว่า
คือคือผมดูตัวเองอ่ะดูตัวเองเล่นอ่ะยังแบบเฮ้ยยังเขินอ่ะยังเขินตัวเองเล่นเลยคิดดู มันมันต้องแบบ
เออ
สุดจริง
ใช่เอ้ยเดี๋ยววันนี้มีมีพี่โทด้วยนะครับผมนี่วันนี้เดี๋ยวเราได้เจอพี่พุทธด้วยนี่พี่โทบอกพี่โทก็ตั้งใจ
ๆโทนัสใช่ไหม
เออ จริงคืออ่ะพี่นัทล่ะยังไงบ้างเล่าซีคุณพี่
ก็ตื่นเต้นมาก
เธอเอาจริงๆป่ะ คือฉันตื่นเต้นมาก
สุดๆไปเลย อืม
เป็นแบบ เป็นสิ่งที่ฉันตื่นเต้นมากๆมากๆมาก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 ๆนะตอนนี้แบบไม่รู้ทำไมทำไมถึงตื่นเต้นขนาดนี้ก็ไม่รู้
เพราะอะไรเพราะอะไร
อยากให้ทุกคนฟังเสียงหัวใจมาก
คือตื่นเต้นเป็นพิเศษใช่ไหมไหนขอลองขอถามหน่อยสัมภาษณ์หน่อยว่าเพราะอะไรครับ
ๆอืม นะฮะ
เออตื่นเต้นมาก
วางไมค์
ตื่นเต้นมากๆเลยจริงๆอะไรเงี้ยเราซึ่งแบบเราจะต้องบอกว่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่แบบ เออจะพูดไงดีอะ อีพีนี้เป็น
จะพูดว่าดีที่สุดก็ได้
เป็น อี พี ที่แบบ เออเข้าห้องตัดหลายรอบมากๆทำทุกอย่างหลายรอบมากๆอะไรเงี้ยแบบ ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็น อี พี ปกติอะทุก อี พี เราก็จะส่งให้คนอื่นดูดูอยู่แล้วเพื่อแบบ recheck ว่าเออเป็นยังไงนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบอ่ะสมมุติอย่าง อี พี เนี้ยเราก็ส่งให้พี่ออฟดู ดูด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยพี่ออฟเองก็พูดว่าแบบ เฮ้ย อี พี นี้น่ารักมากแบบคนจะรักแบบแม็กนัทมากๆอะไรเงี้ยแบบ เราก็อยากให้เป็นแบบนั้นนะเรารู้สึกว่าแบบ เออไม่รู้ไม่รู้จะพูดอะไรนึกออกปะงง
งง
งงงง
เออ จะบอกว่าตื่นเต้นแค่จะบอกว่าตื่นเต้นมากมาก
มาก
ก็ตื่นเต้นทุก อี พี แหละแต่ อี พี นี้ก็แค่ตื่นเต้นเป็นพิเศษหน่อย
ตอนนี้มือผมนี่แบบสั่นสั่นหมดแล้ว
ใช่มันก็ตื่นเต้นมากแบบว่าเออถึงเวลาที่แม็กกับนัทจะได้ออกแบบเต็มๆแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออเฮ้ยเฮ้ย
เออ อ่ะ
เออ
spoil หน่อยว่าหวานแค่ไหน อี พี หนึ่ง
หวานไม่ไหวบอกเลย
หวานเหรอ หวานไหม
คือคือ
ก็หวานครับ
คือมันก่อนที่จะหวานอ่ะมันมันก็เผ็ดเผ็ดนิดนึง
อืม อืมตอนแรกมันจะเผ็ดๆก่อนแล้ว
แล้ว พอพอหวานทีนี่คือหวานหมดขึ้นเลยบอกให้
ใช่ ตอนแรกมันจะ
ไม่อยาก
หรอ
เผ็ดๆแซ่บๆก่อนแล้วรสชาติมันจะค่อยๆบางลงไป
ใช่ ไม่ที่เผ็ดๆนี่คือไม่ได้แบบอะไรนะหมายถึงว่ามีตีกันเผ็ดๆหน่อย
เปลี่ยนเป็นความ
ดูเดือดดูเดือดนิดนึง
หรือกินพริกมา
ใช่แต่ไม่ได้ดูสองตอนแรกไม่ได้ดูสองเบรกแรกเลยไม่รู้ว่า เออคนตัดอ่ะเขาตัดยังไงใส่เข้ามา
อืม
แต่แต่
ใช่ครับ พวกเราก็ลุ้นไม่แพ้กัน
ใช่แต่ว่าเบรกที่ได้ดูนี่คือแบบโอ้ยเขินมาก
เคยพิชีเหรอ
เขินตัวเองเลยเขินน้องเหนือเนี่ย
แห ม
อย่าลืมนะครับเปิดแฮชแท็กด้วย
มันยังไง
อี พี สามเริ่มตอนสี่ทุ่มใช่ไหม
ครับ Y Destiny อี พี สามนะครับผม
เขาเริ่มปั่นแล้วตอนนี้ค่ะคุณ
เริ่มปั่นแล้วสามทุ่มครึ่งคือเริ่มแล้ว
ปั่นตั้งแต่สามทุ่มครึ่งนะครับใครที่ยังไม่โหลด
ถูกต้อง
เอ เอส Play ตอนนี้โหลดยังทันอยู่นะครับผมโหลดแล้วก็มาดูครูวิชันกับน้องเหนือกันนะครับ
แล้วซึ่งแบบมันใช้ได้ทุกเครือข่ายนะคุณเอาจริงๆ
ใช่
แบบ
ดูฟรีทุกเครือข่ายนะครับทุกคนอาจจะแบบ
โทรู้
พอพอเป็น เอ ไอ เอส อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอาจจะต้องเป็น เอ ไอ เอส เท่านั้นหรือเปล่าที่แบบดูได้เพราะมันชื่อแอปว่า เอ เอส Play แต่จริงๆแล้วก็คือดูได้ทุกเครือข่ายเลย
อืมจริงดูได้ทุกเครือข่ายเลยจ้ะแล้วซึ่งเอางี้เอางี้เอางี้การทำงาน
สวัสดีปาร์ค
มีใครมาบ้างคะ
มีปาร์คกับโทรุนี่คือวอลแวร์ไม่ไหว
ป้าสวัสดี
เชิญโทร
อยาก
ครับ
รู้สิโทร
อยากถึงวันพุธมากเนี่ยเนี่ยเนี่ยจับมาแล้วอ่ะไม่ใช่นี่จับ Official
พี่พี่กังด้วย กัง
มันเชิญได้แค่สี่
โค้ชกล้อง
คนน่ะใครเข้าก่อนก็รับคนนั้นละกัน
อู้ ลุ้นมากๆใครจะได้มาคุยกับเรา
เชิญใครไปโทรุกับปาร์คเหรอ
อืม
อืม
อีกสิบอีกอีกสิบแปดนาทีฮะ
เออ and and now you guys can watch Y Destiny อี
นอนไม่ หลับครับปาร์คเพราะว่าตื่นเต้น
พี three at on YouTube channel เอ เอส Play. Yeah, you can only watch it live,
คือเราไม่เห็นหน้าตัวเอง
so make sure you watch it.
ยังไง ยังไง
ยังไงไหน
ทำไมไม่เห็นมีใครเข้ามาเลยหรือว่าไม่มีใครอยากเข้ากับมานะ
พี่ป้าผมถอดเสื้อมาเลยครับมาเลย <laughs>
โทรรู้ไงก็ได้
มาโชว์กล้ามให้
โทรรู้ไงวันพุธไงมาคุยกัน
อ๋อเออเนี่ยหรือพี่พี่โทยังอยู่ไหมครับเอาพี่โทมาคุยกับเรา พี่โทหนีไปแล้ว
ไอตัวนี้นี่คือแบบว่า
มา
ยังไง
ไวเกมไว
ไวไปไว ไอปืนไว
เออ อ่ะคุณคุณคุณอยากรู้ว่าก่อนที่เราจะนั่นน่ะเราจะต้องเตรียมตัวดู Y Destiny ยังไงบ้างไหนเล่าสิ
เตรียมไม่โหลดแอปเหรอครับ ก็ต้องเตรียมเตรียมหมอนอะ
หมายถึงเอาแบบจริงจังหรือไม่จริงจัง
เตรียมหมอนก่อนใบหนึ่ง
เอาแบบจริงจัง
เอาไปกอด เพราะว่าบางทีมือคุณอาจจะจิกหมอนในที่คุณไม่รู้ตัว ก็เป็นได้
อืม
ก็ควรควรจะอาบน้ำให้เรียบร้อยทำอะไรให้เสร็จแล้วก็นอนดูบนเตียงเพราะว่าพอดูจบแล้วคุณจะ
อืม
move on ไม่ได้
ใช่
ครับ
คุณต้องเตรียมให้พอเพราะว่าถ้าคุณดูจบแล้วคุณอาจจะแบบรับครูวิสันน้องเหนือเข้าไปในใจโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ
ครับผม
นี่
นี่นี่นี่โหเราโฆษณาแบบสุดๆไปเลยนะ
สุดปังปะ
<laughs> สุดๆไปเลย
นึกว่าขายตรง
บอกเลย ใช่
ยังไง
ก็ แต่ไม่ผิดหวังแน่นอนอันนี้ confirm เลย
จริงเหรอคือเอาอย่างนี้คือคุณคิดว่าแวบแรกที่เกิดสมมติว่าเขาเข้าไปดูอ่ะเขา
ใช่
เขาจะได้ชมอะไรบ้าง เช่นแบบการแสดงที่ดีมากของสองหนุ่ม หรือยังไง หรือว่าจะได้เจออะไรบ้างยังไงไหนเล่าซิ
คือ
อ๋อ
นี่วันนี้วันนี้เอางี้ก่อนอยากได้เทรนขึ้นแบบ ทวิตเตอร์อันดับที่เท่าไหร่ขออ้อนเลยอ้อนเลย
โอ้เราคาดหวังได้เหรอพี่หรือ
ได้สิ
คาดหวังแล้วกันคืออยากได้แบบว่า top สิบ
ไม่คือเราก็ top สิบทุกครั้งอยู่แล้วในการ
ถ้า
on air
ก็
อืม
คือสมมุติถ้ามันเป็นอันดับหนึ่งได้นี่คือจะแบบ
<laughs>
จะแบบว่าเราต้องหาเราต้องทำอะไรแก้บนแล้วอะนะแบบว่าสมมุติถ้าได้แบบถ้าติดอันดับหนึ่ง
ครับผม ถ้ามันเป็นแบบนั้นได้มันก็จะดีมากๆแหละ อืม
Twitter นะเราต้องหาอะไรทำสักอย่างหนึ่งแล้วอะนะบอกเลย
อ่า
บอกเลยว่าสมมติถ้าทุกคนช่วยกันปั่นนะครับแล้วเทรนด์ Twitter ขึ้นอันดับหนึ่งได้นี่ผมกับนัทจะหากิจกรรมหนึ่งอย่างทำกับทุกคนนะฮะ
ใช่ครับ
อันดับหนึ่งต้องมาแล้วป่ะ
<laughs> แล้ว อืม ใช่แล้วก็ทุกคน ถ้าทุกคนมาดูเรื่องเนี้ยทุกคนจะแบบ ได้ดูแบบการแสดงที่แบบมันพัฒนาขึ้นจริงๆนะสำหรับนัดกับพี่แม็กอะมันมันแบบ เพราะว่ามันก็ ผ่านไปสักพักแล้วอะตั้งแต่ Why Are You the Series ครับ ก็แบบนัดกับพี่แม็กก็แบบได้เรียนการแสดงได้แบบได้รับการโค้ชต่างๆ
Work ใช่
จากผู้มีพระคุณ ก็อยากให้ทุกคนมาชมกันว่ามันแบบมันดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยฮะอยากให้ทุกคนมาเป็นพยาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง คือ
อ่าเป็นสักขีพยาน
คือเรา work workshop กันเหมือน เหมือนถ่ายซีรีส์แบบโอ้โหเจ็ดภาคอ่ะ
อืมใช่ครับ
จริง เราเวิร์กช็อปกันมาแบบ
ถ้าถ้าไม่ดีนี่คือไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะ
เผลอๆเวิร์กช็อปเรื่องนี้นะว่าตอนที่นัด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 มาเวิร์กช็อปเยอะกว่าตอนมาเวิร์กช็อป Why Are You อีกอะสำหรับ Y destiny อะ
โอ้
เยอะกว่า
สุ
โ
ด
หลายหลายเท่าเลย
หไหนไหนตอนเวิร์กช็อปโดนอะไรไปบ้างแต่ละคน
ๆพูดได้เหรอครับ
ได้
อ่ะ พูดได้เหรอพี่จี้พี่จี้ว่าพูดได้ไหม
ก็
ถ้า
อืม
ต้อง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 ผ่านการปลดล็อกก่อนอ่ะต้องผ่าน
โดนอะไรไปบ้าง
อืม
การปลดล็อกก่อนหนึ่งวัน แล้วแล้วหลังจากนั้น
ใช่
คือ
ก็คือจะดีเลย
การปลดล็อกของคุณคือ
ปลดล็อกปลดล็อกก็คือปลดล็อกก็คือการที่การที่ร้องไห้แบบไม่หยุดไม่หย่อน
อืม
หรอร้องไห้เลยหรอ
ใช่ก่อนจะมาถึงตรงนี้เราน้ำน้ำตาร่วงกันมาแล้วนะครับผม
ครับผมจริงๆมันก็แค่ฝุ่นนะครับที่เข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้
ใครใครคนที่ทำให้คุณแบบร้องไห้ไม่ใช่ฉันแน่นอนคุณร้องไห้กันเองแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ่อแต่จะขอฟ้องฮะว่าคนที่ทำตรงนั้นร้องไห้คือชีวินนะ
ไม่ไม่
เอ๊ะหรือว่าจำผิดว่าอ๋อคูก้าคูก้า
ไม่ไม่ไม่มันไม่มีอะไรครับทุกคน
แต่ครั้งล่าสุดเนี่ยชีวินจำได้ครั้งล่าสุดชีวินทำน้องนัทร้องไห้นะครับ
เรา เนี่ยทำไม
ตอนไหนแม่ พี่แม็กแกล้งพี่ชี
เออชอบปักปั๊มมากๆอะไรอย่าง
อืม
ไม่เขาเรียกว่า
นี้เนาะ
อืม
อ่ะนี่คุณ
รักก็เลยทน นะ
อ่ะให้ชวนแบบไลฟ์อีกหนึ่งทีก่อนว่ายังไงว่าแบบคุณจะยังไงแบบ
สวัสดีครับพี่อโรนิว
อ้าวพี่นิวเข้ามาเหรอ
อ่า
ครับ
แก่ครับ
สวัสดีค่ะคุณอโรนิวนะจ๊ะจุ๊บแจ๊บจุ๊บแจ๊บแต่ฉันเห็นคอมเมนต์นางด่าฉันปะใช่ไหม อีแก่มาก
ด่าด่าแปลว่ารัก
เอาจริงๆหล่อนก็อ้วนมากจ้ะอารมณ์
ใช่ ยิ่งด่าเยอะ ยิ่งนั้น อืม
อ่าไหนพูดสีไหนไหนพูดคำถามเมื่อกี้ไป
ครับ ขออีกที
หึ ไม่ฉันถามจุ๊บ
ไป
อ่ะนัดพูด
ก็ให้มาเชิญชวนทุกคน ใช่ไหมครับ
อ่านะจัดไป
อืม
คืออยากจะบอกว่าทุกคนนะครับผมพอดูไลฟ์นี้จบทุกคนเตรียม
เต้นนะพี่
standby ในแอป เอ ไอ เอส Play ได้เลยนะครับผมสี่ทุ่มตรงนะฮะ อี พี สามจะออกแล้วก็คือมาดูพร้อมกันเลยเนี่ยผมก็จะเปิดดูพร้อมกันเลยแล้วก็ สนุกไปด้วยกันแล้วก็มาคุยกันใน Twitter ช่วยกันปั่นด้วยนะเทรน Twitter นะ
ใช่ครับ มาสนุกกันแล้วคุย
Y Destiny อี พี สามมาช่วยกันแล้วเราจะไปคุยกันในนั้นแม็กนัทชีวินแน่นอนสัญญาว่าจะเข้าไปคุยกันใน Twitter
เจอกันแน่นอนครับทั้งคืน
ครับผม
วันนี้ก็คือแม็กนัทเนี่ยปกติที่มากสุดแบบ อี พี หนึ่งใช่ไหมแบบมีคนบอกว่าพี่แม็กเนี่ยทวิตเยอะ